ครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของเจ๊นกเอี้ยงประจำมื้อนี้ครับ 5 เมษายน 2566 เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อพี่น้องเด้อ เอาเจ๊นกเอี้ยงให้ที่เด่น 104 104 ครับ 2 ตัวมี 10 14 04 นะครับ แล้วก็ 70 74 71 ครับ 3 ตัวมี 104 710 ครับ อันนี้คือแนวทางลาวพัฒนาประจำวันที่ 5 เมษายน 2566 ของเจ๊นกเอี้ยงในมื้อนี้ครับ ซึ่งเมื่อที่แล้วเจ๊นกเอี้ยงเขาวิ่ง เขาเลข 2 ตัวบ่ได้เขาวิ่งครับ อ่ะวันนี้เพิ่นสิเป็นจังไดขอให้ทุกท่านโชคดีครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บักมี่น้อยเด้อขอบคุณครับ